เนี่ยแม่
เอ้ยออกเสียงโยกมาโยกมาตั้งการโยกมา
ฮึบเซ่ฮึบเซ่ ฮึบซี่ฮึบซี่
ไม่ เออ
ไปพักก็เด้อไปพักเล่นโทรศัพท์ อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์
เออ
อ๋อ
โยกมาโยกมา
เพิ่งเล่นโทรศัพท์ ขอเสียป่ะ
โอ้โอ้
เติมนี่มึงมันบ้า
เสียง เออ
กูหัวใส่มึงแล้วฮะ
บิดสะโพกบิดสะโพก เออ
จักเสีย
ดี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 บิดสะโพก
นี่ไม่เห็น
เออหายใจลึกหายใจลึก
แดะ
ตั้งการตั้งการ
บัก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อน
หาว่าดี
เอ้ยออกเสียง เออเออเออตีแห้งแล้วเนาะ เอ้ย เอ้ยอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ตูมตูมเล็กตูมใหญ่ตูมไหนออกไปให้หมดทั้งสิ้น
เอ้ย เอ้ย
ไอ้หนึ่งดึงไอ้หนึ่งดึงไอ้หนึ่งดึงแค่ใส่
ขวาตรงขวาตรง เออแห้งจิ้มมันจะกระโดดไม่ต้องกระโดด
แค่ใส่แค่ใส่ แค่ใส่
อืม โอ
โอ้
้
เย้แก
ย สุดแขนสุดเออดีดี
แกคือดี เอ้ย
ขาไว้ข้างหลัง จิ้มหน้าโอ้ยโอ้ย
มือข้าก็ทำได้ไม่ได้เหมือนกัน
สุดโอ้ย
นั่นนอนเนี่ยกูอา
โอ้ย
เอา
โอ้ หนักจังวะ
คือ
โอ้โอ้ อืม อื
บ๊ายบายเด้อน้ำเด้
มโอ้กาตกแล้วกาตกกาตกกาตก
ไปที่บังยูทูบ
อืมกาตกกาตก
นะ ก็ไม่เชื่อ
โอ้ โอ้ ขาเตะ
น้องตาล
ขาเตะหลอกเตะ โอ้ซ้ายขวา
โคตรเย็นเลยพี่ตันลองจับ
เออซ้ายขวา เออเออเออ โอ้ ใส่ซีพี่จังโอ้ย โอ้โอ้ เอาสิบเทื่อสุดท้ายครับ สองเน้นเน้นเน้น สามเน้นเน้นเน้นการน้ำการน้ำ สี่เน้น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  ห้า
ดอกกุหลาบ
หกโอ้ ตีหนักเหรอ เจ็ดโอ้บอกเสียงเว้ย เออแปด เก้า สิบมือ พักโอ้